จีนคือพันธมิตรเบอร์หนึ่งของกัมพูชา ทุนสร้างถนน สนามบิน โรงพยาบาล โครงการ Belt and Road และที่สำคัญคือฐานทัพเรือรีมที่จีนร่วมลงทุนเต็มตัว ซึ่งทำให้ชาติตะวันตกจับตามองว่า กัมพูชาอาจเปิดพื้นที่ให้จีนตั้งฐานทัพลับ
เรียกได้ว่าจีนอุ้มเขมรมานาน และคาดหวังความจงรักภักดีทางการทูตระดับหนึ่ง แต่เหตุการณ์ล่าสุดกลับกลายเป็นว่า จีนถูกหักหน้าต่อหน้าตะวันตก
เหตุการณ์ที่เรียกว่าหักหลังคือ กัมพูชาทำข้อตกลงการค้ากับสหรัฐอย่างชัดเจน เปิดทางให้ 23 คณะทูตต่างชาติ เข้าไปตรวจสอบข้อกล่าวหา ทหารเขมรยิงพลเรือน โดยไม่มีการปรึกษาจีนก่อน
ตรงนี้เจ็บสุดครับ การเปิดพื้นที่ให้ชาติตะวันตกเข้าตรวจสอบ เท่ากับเปิดประตูรับอิทธิพลใหม่ แถมยังบั่นทอนภาพลักษณ์จีนในฐานะผู้สนับสนุนระยะยาวของกัมพูชา
แม้จีนจะยังไม่ออกมาตอบโต้อย่างเปิดเผย แต่ก็เริ่มเห็นสัญญาณโต้กลับแบบเงียบๆ ชะลอโครงการลงทุนบางแห่ง ลดระดับความร่วมมือทางทหาร ปล่อยให้สื่อของจีนพูดถึงเขมรในเชิงลบมากขึ้น และที่น่ากลัวคือ จีนอาจใช้เวียดนามกดดันกัมพูชาทางอ้อม
ใช่ครับ จีนถนัดบีบโดยไม่ต้องพูด การลดระดับการสนับสนุนทางเศรษฐกิจกระทบหนักแน่ เพราะจีนคือผู้ให้ทุนรายใหญ่ที่สุด แต่การที่จีนไม่พูดไม่แปลว่าไม่โกรธ มันคือการส่งสารแบบเยือกเย็นว่า เรารู้และเราจะไม่เหมือนเดิม
คำถามคือ กัมพูชากล้าสวนจีนแบบนี้เพราะอะไร คำตอบคือ เพราะเขาเริ่มเห็นว่าการผูกขาดกับจีนอาจไม่ปลอดภัยอีกต่อไป และการเปิดประตูให้สหรัฐเข้ามาก็คือสร้างสมดุลใหม่
แต่เกมนี้ยังไม่จบนะครับ จีนอาจยังไม่ตอบโต้แรง เพราะไม่อยากเสียเขมรให้สหรัฐโดยสมบูรณ์ แต่ถ้ากัมพูชายังเดินเกมไม่ระวัง จีนอาจปิดประตูไปเลย
สุดท้ายแล้วนี่ไม่ใช่แค่เขมร versus จีน แต่มันคือเกมอำนาจใหม่ของโลกที่ทุกก้าวมีค่า และทุกการเลือกข้างมีผล
แล้วคุณล่ะ คิดว่าจีนจะเอาคืนเขมรยังไง หรือจะยอมปล่อยไป?